สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีกุมภ์ทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ในช่วงที่ดาวพระพุธจรเข้าสู่ภพเรือนอริ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ มรณะอริก็หมายถึงช่วงนี้ไม่ว่าทำอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆ มันก็เหมือนจะจบอุปสรรคจบปัญหาหรือ เอ่อ ได้ริเริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง อะไรที่มันเป็นปัญหามันจะ ค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรือการพูดการเจรจาการต่อรองอะไรในช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของสิ่งดีๆจะเข้ามาเป็นผลประโยชน์เป็นเรื่องของ อ่า การดีลงานการพูดการเจรจาต่อรองดูจะเป็นผลสำเร็จ อุปสรรคปัญหาเหมือนจะ คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไพ่ว่าไพ่จะบอกอะไรเป็นการดูโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ จนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีกุมภ์คะ ในช่วงที่ดาวพระพุธจรเข้าสู่ภพเรือนอริ ราชินีถือไม้เท้า สเตรง แล้วก็ The Death สิบไม้เท้า Empress เด็กถือไม้เท้า สองเหรียญ โอ้ ราชาถือไม้เท้า ความเป็นคู่ขึ้นมานะคะ ราชินีกับราชาขึ้นมา สามดาบ The Lover มีไพ่ Major Arcana ขึ้นมาก็คือ The Death Strength อ่า Lover แล้วก็ Empress เนาะ ก็เป็นในเรื่องของการได้เริ่มต้นสิ่งใหม่จบความอึดอัดหรือ ความผิดหวังอะไรบางอย่าง ที่เกิดขึ้นเนาะ ก็เป็นการเปลี่ยนผ่านการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณ คุณจะเป็นคนที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิม แล้วก็เป็นคนใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม ชีวิตที่จะเปลี่ยนไป การได้เริ่มต้นกับอนาคตใหม่ให้กับตัวเอง บางท่านอาจจะเป็นงานใหม่ บางท่านอาจจะ เอ่อ เปลี่ยนแปลงตัดผมทรงใหม่ หรือเป็นคนใหม่ที่จะไม่ เอ่อ อดทนเหมือนเดิมอ่ะ จะ จะไม่เป็นความ เป็น เดอะแบก เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณเป็น เดอะแบก มากๆเลย เป็นคนมองโลกในแง่ดี อะไรก็ได้ง่ายๆ เป็นคนใจดี แล้วก็ชอบแบกอะไรหนักๆ กับเรื่องของการงานหรือเรื่องของคนอื่นน่ะ อืม แล้วก็บางท่านก็อาจจะเป็นปัญหาเก่าๆที่มันวนแล้ววนอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกปัญหา เรื่องของบ้านเรื่องของ เอ่อ คนรอบตัวก็ได้ ดูคุณจะมีความเหนื่อยมากๆเหมือนกัน สิบไม้เท้าอะค่ะ เหนื่อย มีคนเบียดเบียน มีคน ที่แบบ เห็นว่าคุณอะไรก็ได้ก็โยนมาที่คุณเนาะปัญหาต่างๆ ดูคุณจะเติบโตมากขึ้น อาจจะแบบปฏิเสธเป็น หรือช่วงนี้คุณจะดูพูดตรงๆ มีอะไรก็พูด แล้วก็จะไม่เก็บเงียบเหมือนเดิมเนาะ ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะคุณจะไม่เหมือนเดิม คุณจะเป็นคนที่ปฏิเสธได้ เป็นคนที่ เอ่อ เด็ดขาดมากขึ้น เพราะด้วยความที่คุณอาจจะเหนื่อยมากๆ มันท้อแท้มันเหนื่อย มันเจอความกดดันมากๆ หรืออาจจะเป็นความผิดหวังกับการไว้ใจคนก็ได้ อาจจะโดนหลอก โดนหักหลังอะไรบางอย่างมาเนาะ ก็ตอนนี้ดูรักตัวเอง แล้วก็มองถึง เอ่อ ในเรื่องของความรักเนาะ บางท่านอาจจะหมายถึงแบบไปเจอความรัก toxic มาก็ได้ ดูคุณจะเข้มแข็งมากกว่าเดิม แล้วก็จะเป็นคนใหม่ที่ไม่ ไม่ให้ใครมาเอาเปรียบตัวเองได้อีกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการงานเป็นอย่างไร การงานอย่างที่บอกเนาะก่อนหน้านี้งานหนักงานเหนื่อยงานยาก แล้วก็ ภาระทุกอย่างตกที่คุณ ตอนนี้คุณอาจจะ แก้ไขมันได้ ปัญหาต่างๆเริ่มคลี่คลาย จังหวะของการแบบ จบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่อะค่ะ บางท่านอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่ หรืออาจจะได้ ทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล หรือการเป็นนายหน้าช่วงนี้จะโดดเด่น แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะผ่อนคลาย ดูความตึงความเครียดๆต่างๆ มันดูจะมันเบาลง แล้วก็มีเกณฑ์ที่ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง การเป็นที่รู้จักในวงสังคมหรือในส่วนของงานของคุณ มันอาจจะมีข้อขัดแย้งหรือมีข้อตกลงกันพูดคุยกันถึงข้อตกลงอะไรบางอย่างก็ได้ ที่มันจะเหมือนกับ ทำให้คุณงานของคุณมันโดดเด่นนะคะ อืม อาจจะมีข้อขัดแย้งหรือการพูดการคุยกันถึงบางอย่างที่ทำให้งานของคุณมันเติบโตก้าวหน้า เพราะเหมือนคุณจะได้ในเรื่องของโอกาส โอกาสบางอย่างที่ทำให้งานของคุณมัน มัน เอ่อ เฮงปัง แล้วก็ บางท่านทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือการค้าการขายการส่งออกในช่วงนี้ มีเกณฑ์จะได้รับผลรายได้ที่เพิ่มขึ้น หรืออาจจะ มี ผลประโยชน์ที่มัน อ่า จะมากขึ้นด้วย เหมือนรอเวลาเนาะ อืม รอเวลาหน่อยมีโอกาสจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดไว้ในเรื่องของการงาน ดูจะมีในเรื่องของ อ่า ผลผลิตรายได้ที่มันจะงอกเงยนะคะ เหมือนคุณจะได้หลุดออกจากความกดดันบางอย่างที่เกี่ยวกับงาน บางท่านช่วงนี้ก็เจอ เจอกับปัญหาที่มันกดดันเนาะ หรือเจอความกดดันจาก เอ่อ ผู้ใหญ่ งานเร่งงานด่วนอะไรแบบนั้นก็ได้ แต่ แต่มันเป็นการแบบโชว์ skill ของคุณ โชว์ศักยภาพเพื่อให้คุณได้เติบโต บางท่านแบบ เหมือนเป็นการพิสูจน์ตัวเองเนาะว่าคุณจะทำได้หรือเปล่า ความสามารถของคุณแค่ไหน เหมือนผู้ใหญ่จะเพ่งเล็งในช่วงนี้ด้วย แต่ว่าคุณจะทำได้สำเร็จนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมันจะขยับขยายเติบโต บางท่านอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่ หรือการได้ โอกาสบางอย่างที่ต้องเลือกกับเรื่องของงาน อืม บางท่านอาจจะ จบงานเก่าเพื่อเริ่มงานใหม่ จบโปรเจกต์เก่าเพื่อเริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือบางท่านอาจจะออกจากงานเพื่อไปสู่งานใหม่ก็ได้นะคะ ใครตกงานมีโอกาสที่คุณจะได้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินเป็นอย่างไร การเงินที่ผ่านมาภาระเยอะมากๆ คุณเป็นคนที่ใช้เงินแบบว่าอาจจะไม่ได้คิดหน้าคิดหลัง หรืออาจจะเป็นแบบ เอ่อ จ่ายโดยที่ไม่ได้วางแผนเนาะ ก็เป็นส่วนของการได้เริ่มที่จะวางแผน เริ่มที่จะเก็บเงิน หรือเริ่มที่จะคิดมากในเรื่องของการใช้การจ่ายแล้ว อืม ก็อาจจะตัดรายจ่ายบางส่วนออกไป ช่วงนี้อยากเก็บเงินเก็บทอง หรือจะมีรายได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะดูคุณจะได้วางแผนทำอะไรบางอย่างที่ก่อเกิดในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ หรือ อะไรใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการหาเงินทอง แล้วก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จกับการได้เงินทองด้วย บางท่านก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะได้เดินทาง เดินทางแล้วได้ในเรื่องของโอกาสการได้เงิน หรือบางท่านอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล หรือสื่อ สื่อโซเชียลโลกออนไลน์ ดูจะฮอตมากๆ ดูจะเฮงจะปัง จะมีเงินเข้า บางท่านเป็นนายหน้า บางท่านเป็นอินฟลูเอนเซอร์ หรือ บางท่านก็เป็นสายสอนเนาะ มันเป็นเรื่องของคอนเทนต์น่ะ มันมีโอกาสที่คุณจะมีชื่อเสียงโดดเด่นโด่งดัง แล้วก็ มีคนรู้จักเยอะ เหมือน เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้คุณได้ เอ่อ ทำอย่างมั่นคง ทำอย่างเต็มที่ อดทนกับมันหน่อย มีเกณฑ์ที่มันจะประสบความสำเร็จได้ ก็มีเกณฑ์จะได้เงินนะคะ อืม การงานของคุณจะมีรายได้เข้ามามากๆเลยในช่วงนี้ด้วย เหมือนการเงินจะฟื้นตัวนะคะ เพราะว่า เอ่อ คุณอาจจะได้อะไรใหม่ๆทำ หรือ เอ่อ มันเป็นความคิดสร้างสรรค์บางอย่างที่คุณจะได้ลงมือทำ ในส่วนของการเงินมีเกณฑ์จะได้เงินมาเพื่อ อาจจะลงทุนหรืออาจจะซื้อบ้านซื้อรถก็ได้นะคะ หรืออาจจะได้ในเรื่องของมรดกก็ได้ อืม บางท่านก็เป็นช่วงที่งานเยอะงานยุ่งแล้วก็ เสียเงินกับสุขภาพได้เหมือนกันต้องระวังนะคะ บางท่านเนี่ยสุขภาพโชว์ขึ้นมาเลย มีเกณฑ์จะได้ผ่าตัด มีเกณฑ์ที่จะได้ เอ่อ เสียเงินกับการเข้าหาหมอ อืม บางท่านถ้า เหมือนกับว่า อาจจะเสียเงินกับบุตรบริวารได้ แต่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะถูก support ในเรื่องของการเงินการทอง หรือถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยหมุนเงิน หาเงินมาโปะนู่นเปะปิดนี่ ก็เป็นช่วงที่คุณจะจัดการปัญหาเงินได้ดี ปัญหาเงินทองก็มีโอกาสที่จะได้เงินใหม่ๆเข้ามา หรือได้เงินมรดกก็ได้นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ บางท่านก็จะมีคนมาเปย์นะในเรื่องของการเงิน อาจจะเป็นคนรักคู่ครองหรือเป็นคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา มันมีในเรื่องของ เลเวอร์ค่ะ การ การมีเงินลับๆหรือเงินที่จะเข้ามาสนับสนุนคุณได้ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ ความรักกันบ้างคนโสด คนโสดเหมือน จะมีคนเก่าๆกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าคุณก็น่าจะ no สน no care เพราะตอนนี้ บางท่านก็อาจจะเพิ่งอกหักมาก็ได้ หรือบางท่านก็แบบ มันผิดหวังมาเยอะมากในเรื่องของความรัก อาจจะ ไม่ได้คิดถึงมัน แต่ก็จะมีคนเข้ามา ก็มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอความรักนะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีเมถุน เอ่อ เป็นชาวลัคนาราศี เอ่อ สิงห์ก็ได้ หรือเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอนะคะ เหมือนชีวิตจะได้ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งในเรื่องของความรัก แต่ก็ ดูคุณจะเบื่อหน่ายเนาะ ไม่ได้โฟกัสกับมัน เพราะด้วยความสูญเสียที่มันเคยผ่านมา อาจจะจบไม่สวยในเรื่องของความรัก แต่ก็จะมีเข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟที่โดดเด่นเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันเป็นเรื่องของระยะทางเนาะ หรือ การทุ่มเทของคุณมันเหมือนจะ เสียเปล่า เพราะมันมีในเรื่องของความผิดหวัง อาจจะเป็นด้วยความรักที่ มันไม่ ไม่ ไม่โฟกัสไปในสิ่งเดียวกัน เขาอาจจะหวังในเรื่องของตัวของคุณ แต่ไม่ได้คิดว่าจะจริงจังก็ได้ มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่ผ่านมาแล้วเนาะ ตอนนี้คุณเป็นคนใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม เหมือนเป็นคนที่เปลี่ยนไป เอ่อ จิตใจเปลี่ยนไป มันมีความเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็ อาจจะไม่ได้โฟกัสกับเรื่องของความรักก็ได้ ช่วงนี้อาจจะได้ทำอะไรบางอย่างที่ตัดสินใจเพื่อให้หลุดออกจากความเสียใจเนาะ บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คนเก่าๆจะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าเก่าแค่ไหนเราไม่รู้เนาะ อาจจะไม่ใช่คนที่ทำให้คุณอกหักก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณที่ทำให้คุณอกหักก็ได้ มันมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่ แต่ว่าเขามาคราวนี้อาจจะเป็นคนใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม มันมีในเรื่องของความสุขมากกว่าเดิม หรืออาจจะมี คำขอโทษหรือการกระทำที่เปลี่ยนไป เขาดู เขาดูเป็นคนที่ดีกว่าเดิมอ่ะ อาจจะหมายถึงแบบทำตัวดีกว่าเดิม มีคำพูดที่ดีกว่าเดิมอะไรแบบนั้น อืม อาจจะเป็นคนที่ผู้ใหญ่กว่าคุณมากๆ หรืออาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เหมือนคุณจะได้ปรับตัวเนาะ หรืออาจจะได้ปรับความเข้าใจ การพูดคุยถึง ความอึดอัดอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในใจ อืม เหมือนกับอยากหาคำตอบ อยากได้รับความชัดเจน อยากได้รับคำพูดดีๆ เหมือนคุณก็เฝ้ารอหรืออดทนมานานเนาะ พอช่วงนี้เหมือนคุณสัมผัสได้ว่าทุกๆอย่างมันอาจจะมีเหตุผลบางอย่าง อ่า อาจจะเป็นบุคคลที่สามหรือ ความลับที่เขาไม่เปิดเผยเนาะ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับรู้หรือการ เอ่อ ถูก support หรืออาจจะแบบ ได้คุยกัน อืม ได้คุยกันถึงข้อตกลงหรือ เอ่อ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาอย่างยาวนาน ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่คุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาหรือความเครียดบางอย่าง หรือ ความคิดไปเองบางอย่าง อืม บางท่านก็อย่างที่บอกเนาะ The Death ขึ้นมาสองใบ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ อะไรที่มันแย่ๆมันจะหลุดออกไปชีวิต อ่า หลุดออกไปจากชีวิตของคุณ ชีวิตเหมือนจะได้เกิดใหม่ อืม เป็นคนใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม อาจจะได้แบบไปเจอคนใหม่ๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ ช่วงนี้คนมีคู่ มีเกณฑ์จะมีบุตรนะคะ ใครที่รอมีก็มีเกณฑ์จะได้ แต่ว่าก็อย่า อย่าหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่าไพ่สามดาบขึ้นมาอาจจะผิดหวังได้เหมือนกัน ก็ เป็นไปตามธรรมชาติเนาะ บางท่านก็อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกัน เป็นเรื่องของการปรับตัวเนาะ บางท่านก็ถ้ามีปัญหาอะไรคุณจะได้แก้ไขปัญหา หรือ เอ่อ คุณจะผ่านเรื่องราวที่มันไม่ดีไปได้ ความ toxic ต่างๆ อืม ก็เป็นช่วงที่คุณดูมีเสน่ห์เนาะในช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะได้ดินเนอร์กันมากขึ้น หรือการมีเหตุให้เฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง หรือ เอ่อ เป็นช่วงที่คุณรู้สึกดีๆ มีความรู้สึกดีๆกับความรักกับครอบครัว ช่วงนี้มีเรื่องของความ เอ่อ ยินดีอะไรบางอย่าง การเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณเนาะ อืม ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ มีเกณฑ์ได้ สิ่งที่ได้ดั่งใจ เพราะว่าปัญหาบางอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นมันจะได้จบ ชีวิตจะก้าวเข้าสู่ความสุขหรือบริบทใหม่ๆ เหมือนจะจูนกันได้อะค่ะ อืม มันมีความมั่นคงในเรื่องของความรัก แล้วก็เป็นโอกาสดีๆที่ความรักจะมีความ เอ่อ เหมือนอยู่ใน ในกฎเกณฑ์หรือจะคุยกันถึงในด้านของ การเป็นอยู่ หรือกฎเกณฑ์อะไรบางอย่าง อืม เหมือนจะได้จบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ ชีวิตกำลังดีขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนมีคู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศี กุมภ์บ้าง คุณจะกลับมามีชื่อเสียง มีความเฉิดฉาย มั่นใจในตัวเอง เป็นราชินีถือไม้เท้า เป็นคนที่ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน แล้วก็ผ่านเรื่องราวปัญหาต่างๆได้ บางท่านก็วงสังคมของคุณ เหมือนคุณจะมีชื่อเสียง มีวงสังคม การได้เฉลิมฉลองแบบนั้น อืม แล้วก็เป็นข่าวดีบางอย่างที่เข้ามานะคะ ชีวิตกำลังจะสิ้นสุดกับความ toxic หรืออะไรบางอย่างที่มันต้องเลือกหรือ เอ่อ รู้สึกมันแย่ๆเนาะ มันก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามา เหมือนอะไรที่มันแย่ที่สุดในชีวิตของคุณนะ มันได้ผ่านไปแล้วช่วงนี้ อะไรดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ โอกาสต่างๆ ความรัก ความสัมพันธ์ หน้าที่การงาน การได้ดั่งใจ เอ่อ แล้วก็การงานดูเติบโตก้าวหน้าด้วย อืม ก็มีเกณฑ์นะคะ ที่คุณจะมีความสุขในช่วงเวลานี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ